มันเห็นว่า เมื่อกี้ได้มีความคิดเกิดขึ้น หลายคนก็ร้องไห้เพราะว่าเข้าใจแล้วปัญหาอยู่ตัวตนอยากปล่อยแต่ตัวตนแต่ทำไม่ได้ร้องไห้
มัน
เข้าใจมันปัญหาทั้งหมดเกิดเพราะมีตัวตน อยากละอยากปล่อยอยากทิ้งอยากจัดการมันแต่ทำไม่ได้ มันไม่หายสักทีเลย ก็ร้องไห้ มันทำไม่ได้เหมือนเด็กที่ ไม่ใช่ตามใจอะไรอะไรไม่ได้เกิดขึ้นตามใจก็เด็กก็ร้องไห้ ไม่ได้ได้ไอศครีมไม่ตามใจร้องไห้ นั่นก็หลายคนก็เหมือนกันมาที่วัดเหมือนเอานิพพานแบบเหมือนเป็นหยดเอามาโอ้ได้ยินว่าดีเป็นของดี เอามาแป๊บๆเอามารับนิพพานเอาไปด้วยที่บ้านนั่นก็มันไม่ใช่ขนาดนั้น มันต้องเข้าใจมันละตัวตนเพราะอะไร
เพราะว่ามันคิดว่ามันมีเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่า เหตุของที่จะละตัวตนคืออะไร
เหตุที่จะละตัวตนใช่ไหม
ที่จะสามารถละได้ที่จิตละ
ก็คือเข้าใจว่าความมีตัวตนมันเป็นแค่ความเกิดดับที่มันปรุงขึ้นมาเป็นขณะจิตเจ้าค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้หนูอ่ะ คือความเข้าใจตรงเนี้ยมันก็เข้าใจ แล้วมันก็รู้แต่ว่ามันลืมไปข้อหนึ่งว่าการพยายามออกจากสภาวะปัจจุบันนั่นแหละคือความทุกข์เจ้าค่ะ คือที่หนูดิ้นก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ดิ้นกับความรู้สึกว่าเรามีตัวตนเรามีตัวตนนะเจ้าค่ะเพราะว่ามันรู้ว่าไอ้ความรู้สึกว่าเรามีตัวตนเนี่ยมันเป็นแค่ความที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่มันลืมคิดไปว่าการพยายามดิ้นออกจากสภาวะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเพื่อให้ไปถึงอะไรอีกอันนึงอ่ะเจ้าค่ะ มันเนี่ยแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์เพราะเบื้องหลังของมันเนี่ยมันคือคิดว่า สภาวะที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นตัวเราจริงๆเจ้าค่ะ คือมันคล้ายกันแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าความรู้สึกว่าไอเนี่ย มันมีตัวเราเป็น จะหาวิธีทำให้ตัวตนมันหายไปอะค่ะมันไม่ใช่แบบความรู้สึกที่ว่าจะไปทำลายความเป็นตัวตนนะเจ้าค่ะแต่ว่ามันคือ การไม่ยอมรับความจริงว่าความรู้สึกเป็นเรานี่แหละมันเป็นสภาพแห่งทุกข์แบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ถ้าครูบาจะเปรียบเทียบเหมือนความคิดเป็นยาตื้นๆที่มีกำลังน้อยสามารถถอนแต่อาสวะอนุสัยไม่ได้พูดถึงว่าไม่ได้เจาะลึกที่ต้นเหตุของปัญหาตัวอวิชชาอาสวะอนุสัยมันแค่ความคิดเฉยๆมันตื้นไปมันไม่มีกำลังที่จะถอนออกจริงแบบถาวร เป็นแค่บางทีชั่วคราวทำให้ทุกข์เบาลง นั่นก็พอว่ามีอาสวะอนุสัยก็ปุ๊บทุกข์อีกยึดอีกยึดใหม่ บางทีก็ละความยึดมันก็แป๊บหนึ่งได้เพราะว่ามันอะไรก็เป็นเกิดดับนั้นก็บางทีก็เห็น ครั้งหนึ่งก็ละได้ นั่นก็ มีใหม่มีความยึดมั่นถือมั่นใหม่ เพราะว่ามันเชื่อยังไม่ออกมันมีรากคนจะตัดแต่ยากแต่ถ้ายังมีรากอยู่ก็ยากก็มาพุ่งอีกพุ่งอีกพุ่งอีกไปเรื่อยๆเพราะว่ารากยังอยู่ เป็นแค่ความคิดก็สามารถจัดการแต่รากไม่ได้ แต่หลายคนเพราะว่าทางโลก คุณจะถึงที่ความสำเร็จโดยความคิดศึกษาเรียนรู้พิจารณามันใช้ความคิดส่วนมาก นั่นก็เพราะฉะนั้นก็ใช้ระบบนี้คิดว่าก็ ต้องใช้ละเพราะว่าอันนี้เป็นระบบที่คุ้นเคยก็ คิดว่าสามารถ ถึงไปนิพพานโดยใช้ระบบนั้นได้ แต่ก็ไม่ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็พระพุทธเจ้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องสติเรื่องสมาธิ ต่างๆไม่ต้องพูดถึง เรื่องเฮลิโอตปาสังวรอินทรีย์อันนี้อันนั้นโอเยอะแยะมากมายไม่ต้องพูดถึงถ้าสามารถอันนี้ข้ามได้ มันมีปัญญาเรื่องเขาก็อธิบายมีปัญญาสาม อันนี้เป็นแค่สุตตะพูดถึงว่าสุตตะกับพิจารณาจิตตะหมายความว่าคุณจะได้ฝังอันนั้นก็พิจารณาตาม แต่ยังไม่ได้สัมผัสเอง ยังไม่ได้รู้จริงไม่รู้จริงที่คิดถูกและผิด ตีความหมายถูกเพราะว่าหลวงตาพูดอย่างหนึ่งบางทีในสมองก็ตีความหมายอีกแบบหนึ่งแต่ก็ เวลา โยมก็ได้พูดให้ฟังความเข้าใจสามารถแก้ไขบางส่วน แต่ขนาดยังหลวงตาสามารถดูเบื้องหลังได้รู้จักอะไรผิดอะไรถูกแต่ มันอาจารย์วิเศษขนาดไหนก็สามารถ พาคุณไปนิพพานไม่ได้คุณจะต้องไปเอง ท่านก็แค่ชี้แนะทางชี้แนะปัญหาคืออันนี้อันนี้อันนี้ยังยึด คุณจะสามารถ ละความยึดมั่นถือมั่นถ้าเห็นโทษมันถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆอันนั้นก็ไม่ต้องพิจารณาอันนี้อันนั้นถ้าเห็นจริงปุ๊บปล่อย ไม่ต้องถามไม่ต้องคิดมันปุ๊บปั๊บ อันนี้เป็นเองแต่อันนี้พยายามทำ พยายามปล่อยพยายามปล่อยพยายามอันนี้อันนั้นอันนู้นมันไม่ใช่ ของจริงก็เป็นเองของปลอมก็พยายามทำเอา
คือกับขอโอกาสหมายคือความหมายถึงว่า โยมต้องกลับไป เห็นความจริงในใจว่าการเกิดตัวตนเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่มันมีรู้สึกว่ามันเป็นเราขึ้นมามันเป็นความทุกข์ใช่ไหมเจ้าคะ
นี่มันอย่างนี้
แบบนั้น
คือเราไม่เห็นในใจเรา เราไม่เห็นในใจเนี่ย คือเวลา เราอยู่ในชีวิตวันเนี่ยเราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะ เราก็หลงไปกับ สังขารเรียกว่าสังขารปรุงแต่งความคิดความปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆเราก็หลงไปตามมันหลงไปตาม หลวงตาเท่าที่สังเกตพวกท่านเวลา แม้แต่เวลาหลวงตาอธิษฐานจิตหรือเวลาจะฉันข้าวอะไรเวลาจะแสดงธรรมหรือเวลาเฉยๆอธิษฐานเนี่ยก็ฉันข้าว พวกท่านเนี่ยพวกหนึ่งก็หลงฟุ้งซ่านไปในโลก เรื่องอดีตเรื่องอนาคตปัจจุบันก็หลงฟุ้งซ่านไปในเรื่องไปในโลก นี่พวกหนึ่ง พวกนี้อย่างนี้ยังถือว่าห่างไกลพระนิพพานคือ ยังส่งจิตออกนอกไปไกลมากเลย ส่งจิตออกนอกไปไกลไปหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องที่มันไม่ในตัวเราอะพูดง่าย ส่งจิตออกนอกไปหาสามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เรื่องอะไรไม่รู้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่องสมบัติพัสถานตำแหน่งลาภยศอันนี้มันยังเรื่องมันเรียกว่าไกลตัวมากเลย โอกาสที่ ใกล้ที่จะถึงสัจธรรมความจริงมันยากอันนี้เพราะมันมีแต่ความฟุ้งซ่านไปใน ส่งจิตออกนอกเป็นนันทิเป็นราคะ มันออกไปหมดไปความแล้วก็ติดไปตามความพอใจความไม่พอใจเรื่องใดที่พอใจเรื่องใดไม่พอใจแต่หนหลังมันก็ติดไปอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่ายังห่างไกล เพราะมันไกลอะไกลตัวมากไกลออกไปนอกตัวนู่น ประเภทที่สอง พวกที่หมกมุ่นแต่ในร่างกายตัวเองอ่ะกลัวแต่สุขภาพว่าจะเป็นอย่างกูจะเป็นอย่างนี้กลัวแต่สุขภาพไม่ดีวุ่นวายแต่เรื่องสุขภาพตัวเอง เป็นห่วงเป็นใยแต่สุขภาพตัวเอง หลวงตาเห็นพวกท่านมานั่งทำอยู่ก็แก้วุ่นวายแต่อยู่อย่างเงี้ยในจิตใจพวกท่านนะ พวกหนึ่งก็วุ่นวายแต่เรื่องครอบครัว เรื่องครอบครัว วุ่นวายแต่เรื่องทะเลาะกันในครอบครัววุ่นวายเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นมา เนี่ยเรื่องทำมาหากินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็คืออันนี้มันก็คือส่งจิตออกนอกถือว่าออกไปไกลตัวเลยก็ออกไปไกลอย่างเงี้ยออกไปไกลเพราะนอกตัวเลย กรณีสองก็คือใกล้เข้ามาหน่อยคือ เห็นมานั่งวุ่นวายแต่เรื่องสุขภาพตัวเองกลัวจะเป็นอย่างนี้กลัวจะเป็นงี้ กลัวจะเป็นมะเร็งตายกลัวจะ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้อะไรต่างเนี่ยใจเพียรอะไรก็ไม่ค่อยกล้าเพียรเพราะว่ากลัวว่าทำอะไรมากเดี๋ยวก็จะเดินไม่ค่อยได้เดี๋ยวจะเป็นนี่ ตากอากาศหน่อยตากน้ำค้างหน่อยกลัวก็จะตากแดดตากฝนหน่อยกลัวจะไม่สบายเนี่ยพวกหนึ่งก็มานั่งบ่นแต่เรื่องสุขภาพ กรณีสามที่เป็นมากที่พวกเราเป็นมาก คือยุ่งวุ่นวายแต่จิตดีจิตไม่ดีนี่แหละ นี่กรณีนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาจาก ข้างนอกแล้วก็มาที่กายแล้วก็มาที่จิตแล้วตอนนี้มาที่เวทนา มาที่เวทนาก่อน ตอนเนี้ย พอมาที่เวทนาเนี่ยพวกเรามันคอยจะ หลบเวทนาเช่นว่านั่งนานๆเนี่ยเมื่อยพอท่านขยับตัวปุ๊บมันก็หายเมื่อยเลยไม่เห็นว่าสังขารมันเป็นทุกข์ร่างกายเป็นทุกข์ ใช้การขยับร่างกายหลบเวทนาไปก็มองไม่ออกว่ามันเป็นทุกข์ หลวงตาเลยบอกว่าให้นั่งไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมงต้องถ้าเราไม่มั่นคงจิตใจไม่เข้มแข็งจริงต้องเอาพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตั้งสัจจะอธิษฐานจะไม่ผิดสัจจะเอาไปที่พึ่งต้องนั่งเนี่ยสมาธิไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมง แล้วมันจะได้รู้ว่าสังขารนั้นเป็นทุกข์พุทธเจ้าตรัสว่าสังขารเป็นทุกข์แต่เราไม่เป็นทุกข์อะไรเห็นว่าเป็นสุข ชีวิตมันเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากเป็นทุกข์ไม่สมหวังไม่สมปรารถนาเป็นทุกข์ไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์คับแค้นใจก็เป็นทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเวทนาต่างๆเป็นทุกข์หมดแหละแต่เราไม่เห็นเป็นทุกข์อะไรเป็นสุขเป็นสุขเพราะอะไร พอเรา เจ็บปวดเมื่อยหน่อยเราก็ขยับร่างกายหนี เราก็รู้สึกว่าไม่จะทุกข์อะไรพอไม่สบายกายไม่สบายใจเราก็หนีไปดูโทรทัศน์ไปเล่นโทรศัพท์มือถือไปฟังเพลงไปช้อปปิ้งไปหาอะไรกินไปคุยกันเราก็รู้สึกว่าไม่เห็นมันจะทุกข์อะไรเลย เพราะว่าเราเอาสิ่งที่เป็นของที่เพลินใจเป็นนันทิราคะสากตาตัตระตัตราพินันทินีเสยยที่ต่างกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตามความชอบใจพอใจเอามากบบทตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเราไม่รู้สึกเป็นทุกข์อะไรเพราะว่า พอเราจะทุกข์หน่อยไม่สบายใจหน่อยเราก็หลบปั๊บ ไปหาอะไรกินไปทำอะไรไปหางานทำอะไร ที่มันสบายใจ ไปดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือมันก็ไม่รู้สึกทุกข์อะไร แล้วหลายคนก็มาบอกว่าหลวงตาบอกว่าความรักสามี มันก็สุขมากเลยไม่เห็นทุกข์อะไร ความรัก ลูกรักหลานน่ารักมากเลยหลานมันน่ารัก แล้วหลวงตาบอกว่ามันเป็นทุกข์ไม่เห็นเป็นทุกข์ยังไง แล้วชีวิตก็ไม่เห็นมันทุกข์ยังไงเลยเขาก็มาว่าทำไมว่ามันเป็นทุกข์มองไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์มีแต่ความสุข เนี่ย แต่เขาทุกข์มากเลยนะ จิตใจนี่เศร้าหมองมากเลยอ่ะเป็นโรคซึมเศร้า แล้วบางทีต้องกินยาเป็นระยะระยะกินยาระงับประสาทกินยานอนหลับเป็นระยะระยะหาจิตแพทย์เป็นระยะแต่เขาก็ยังบอกว่า หลวงตาการรักหลานรักครอบครัวรักอะไรต่างๆเนี่ยมันทุกข์ยังไงมองไม่เห็นความทุกข์ขนาดถึงขนาดนี้เขายังมองไม่เห็นว่าเป็นความทุกข์เพราะอะไรมันเอาการงานมากบ เอาการขยับร่างกายเปลี่ยนหนีมากบ เอาเรื่องโลกโลกเอาโทรศัพท์มือถือดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์ตอนนี้อะไรดูกีฬาดูอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เอามากบหมดนะ เดี๋ยวก็รู้สึกว่าชีวิตมัน แต่จริงๆอ่ะสุดท้ายเขาก็จมไปกับความทุกข์แล้วตายไปกับความทุกข์ เรียกว่าหนีทุกข์แต่จริงๆเขาทุกข์อยู่แต่เขาทำเป็นไม่ทุกข์หนีทุกข์หลายคนก็มาเดินในนี้แล้วก็มองฟ้ามองดินมองอะไรยิ้มทำการงานอะไรไปก็ยิ้มมองหัวเราะมันก็มี แต่มองว่าอะไรก็ไม่สุขหมดเลยทุกอย่างเป็นสุขหมด แต่มันหลอกอ่ะมันหลอกตัวเอง หลอกตัวเองไปวันๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ ก็ถือว่ามันห่างยังห่างไกลพระนิพพานมากยังห่างไกลเพราะว่ามันกบไปกบมามันไม่ได้อยู่กับความจริง อย่างน้อยต้องนั่งสมาธิไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมงขึ้นไปเรื่อยๆ3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะรู้เองว่าสังขารเป็นทุกข์จริงๆ เนี่ย เวทนาเป็นทุกข์ตอนนี้มันก็ใกล้เข้าไปอีกเอ้าเห็นว่าสังขารก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์ไม่เที่ยง แล้วก็จิต จิตกับอารมณ์เนี่ยจิตในจิตธรรมในธรรมสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ก็ร่างกายเราเป็นทุกข์อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงลมหายใจก็ไม่เที่ยงเนี่ยร่างกายก็ไม่เที่ยงเราก็พิจารณาสิตั้งแต่ ก่อนนี้อยู่เข้าท้องพ่อแม่มาก็ไม่มีตัวเราแล้วก็ค่อยๆแก่เฒ่ามันจนทุกวันนี้เดี๋ยวก็ต้องตายผุพังสลายเผาไปฝังไป กลับคืนไปสู่ดินน้ำลมไฟไม่เหลือตัวเหลือตนก่อนมาก็ไม่มีตัวตนแล้วก็สุดท้ายก็แก่เป็นจนถึงบัดนี้ผุพังสลายกลับคืนไปสู่ความไม่มีตัวตนก็พิจารณาเข้ากายก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง จิตในจิตธรรมในธรรมก็คือธรรมอารมณ์เนี่ยคืออาการทั้งหมดที่ถูกรู้เนี่ยเรียกว่าธรรมอารมณ์อาการที่ถูกรู้ได้ทางประตูใจเรียกว่าธรรมอารมณ์แล้วก็จิตก็คือผู้รู้อารมณ์จิตผู้รู้อารมณ์รวมทั้งจิตผู้รู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์และอาการของกายอาการใจทั้งหมดเรียกว่าอารมณ์หมดอารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้ เป็นสิ่งที่ถูกรู้แล้วก็จิตก็คือผู้รู้อารมณ์เนี่ยพอจิตผู้รู้อารมณ์ก็คือวิญญาณขันธ์เนี่ยไปทำงานร่วมเจตสิกก็มาเวทนาสัญญาสังขารอีก3ขันธ์ก็มาประกอบกับวิญญาณขันธ์เรียกว่าจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตพอรับรู้ปุ๊บก็มาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ตามที่ถูกใจไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจแล้วก็มีกิเลสตัณหาขึ้นมาพอใจก็มีกิเลสตัณหาหลงติดไปไม่พอใจก็ดิ้นรนผลักไส ถ้ามันเป็นไม่ได้ถึงขั้นพอใจไม่พอใจก็เพลินไปเมื่อลอยเพลินไปเพลินเพลินไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็ใกล้เข้ามาอีก พอหลุดจากกายไม่ยุ่งกับกาย เวทนาเห็นเวทนาตามความเป็นจริงไม่ยุ่งกับเวทนามันก็เข้ามาหาจิตกับอารมณ์คือมันคู่กันน่ะในใจเราเนี่ยคืออารมณ์สิ่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นสภาวะอาการที่ถูกรู้จิตคือผู้รู้อารมณ์แล้วมันพูดยังไงอ่ะจิตผู้รู้อารมณ์ทุกขณะที่รู้เนี่ยมันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าบ้าตลอดเวลาพูดอยู่คนเดียวอ่ะดับมันก็ไม่ได้24 ชั่วโมงอ่ะไม่มันไม่พูดกับอารมณ์ภายนอกมันก็พูดกับภายใน คือความรู้สึกนึกคิดอาการภายในร่างกายจิตใจตัวเองที่มัน ถูกใจไม่ถูกใจมันก็พูดอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียวตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยก็เห็นเนี่ย จิตมันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวบ่นพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลมันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วก็เห็นมันเนี่ย เห็นอะไรก็เห็นจิตเลยเห็นเรานี่แน่เราอะไรที่ไปรู้อะไรอ่ะมันมาพูดอยู่ใน เราได้เป็นผู้รู้มันพูดเหมือนคนบ้าตลอดเวลาก็ไม่ เห็นมันก็ไม่หนี ไม่หนีไม่หลงติดไปกับมันไม่กดข่มบังคับดิ้นรนผลักไส รับรู้มันตามความเป็นจริงอดทนอดทนขันติอดทนอดกลั้น ข่มใจแล้วครับยับยั้งใจที่จะรู้ไม่ใช่ไปทำให้มันเป็นไม่ใช่หนีมันแล้วไปจับอารมณ์ รู้มันตามความเป็นจริง เดี๋ยวมันก็รู้เองอะ ไอ้ผู้รู้ทุกปัจจุบันนะ ผู้ที่ไปรู้จิตไปรู้อารมณ์เนี่ยมันเองก็เป็นผู้รู้อันใหม่เรื่อยไปแล้วก็บ่นพูดพากไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาผู้รู้ปัจจุบันขณะเนี่ยที่ไปรู้จิตรู้อารมณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเองก็กลายเป็นจิตที่เป็นบ่นเหมือนคนบ้าพูดอยู่คนบ้าทุกปัจจุบันขณะไม่มีหรอกที่ไปรู้เฉยๆรู้เฉยๆไม่มี มัน ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันจะต้องบ่นคนเดียวพูดคนเดียว แต่ ไม่มีผู้ไปยึดมันไม่ใช่ว่าไปทำรู้เฉยๆคือไอ้ผู้รู้ทุกอันต้องบ่นแต่ผู้ไปยึดถือมันไม่มี มันต่างกันนะไปทำรู้เฉยๆรู้เฉยๆไอ้นี่มันซื่อบื้อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาท่านว่าโง่ดักดานปฏิบัติแบบโง่ดักดานทำเป็นซื่อบื้อ โง่ดักดานซื่อบื้อทำเป็นรู้เฉยๆรู้เฉยๆรู้ว่างเปล่าไม่มีนะ มีแต่ว่ารู้แก่ใจว่าสิ้นผู้เสวยกายสิ้นผู้เสวยเวทนาสิ้นผู้เสวยจิตผู้เสวยธรรมกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดนะ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ก็ไม่ไปยึดถือมัน รู้แจ้งแก่ใจว่าสิ้นผู้เสวยไม่ใช่ไปทำรู้เฉยๆรู้รู้ว่างอะไรไม่ใช่ มันต้องเรียนรู้จากความจริงนะไม่ใช่เราเอาแต่สัญญามาฟังแล้วก็จำแล้วนิพพานเป็นไปไม่ได้มันต้องรู้แจ้งจากใจภายในเรียกว่ารู้ภายใน ไม่ใช่รู้ภายในคือทำเอาหัวเราเนี่ยก้มหัวกดเข้าไปดูในตัวเราไม่ใช่นะ มันรู้ออกมาใจอ่ะมันอยู่ด้วยกันเนี่ย ใจอ่ะเปรียบเหมือนกระจกเนี่ยแล้วอาการเนี่ยมันก็มาปรากฏในกระจกใจอ่ะเปรียบเหมือนกระจกเงาใส ทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นอาการภายในใจเนี่ย สังขารที่เกิดขึ้นในใจอ่ะมันเหมือนกับเงาที่มาปรากฏในกระจกเงาใสกระจกเงาใสเนี่ยเปรียบเหมือนมันมีธาตุรู้ที่กระจกเงาใสที่ใจมันเลยรู้ว่ามีอะไรมาปรากฏในกระจกแต่กระจกเนี่ยมันไม่เคลื่อนที่แต่เงาเนี่ยมันเคลื่อนที่เกิดดับแต่กระจกเนี่ยมันไม่ปรากฏอะไรมันได้แต่รู้สิ่งที่มาปรากฏแต่กระจกเนี่ยมันจะไม่เห็นตัวมันเองเลยแต่มันรู้ว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏ แต่มันจะปรากฏสิ่งที่มาเป็นเงาที่มาปรากฏในกระจกแล้วดับไปดับไปดับไปกระจกกับเงาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพาน ก็เหมือนกับว่ามาพบที่ความรู้เนี่ยเหมือนกระจกที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงาที่มาปรากฏ มันรู้ออกมาจากใจที่ไม่มีอะไรปรากฏเลยคือเหมือนกับกระจกเนี่ยมันไม่รู้ตัวมันเอง เพราะว่าตัวมันเองอ่ะ ไม่ได้เป็นเงา แต่มันรู้แต่เงาที่ปรากฏแต่ไม่ใช่เอาตัวมันนะมันมาคอยดูตัวมันไว้ ถ้าเอาตัวมันเนี่ยพยายามมาดูตัวมันเองดูกระจกอ่ะมันก็กลายเป็นเงาในกระจก เพราะฉะนั้น ใจจริงๆเนี่ยมันไม่ปรากฏการเคลื่อนไหวไม่ปรากฏอะไรไม่ปรากฏกระดุกกระดิกเลย มันจะปรากฏแต่สิ่งที่กระดุกกระดิกในใจ แต่ใจจริงๆมันจะไม่ปรากฏอะไรเลยมันเป็นความรู้ออกมาจากธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็รู้สิ่งที่ปรากฏแต่ใจจริงๆอ่ะมันเองอ่ะไม่มีอะไรปรากฏ นั่นแหละความพ้นทุกข์มันอยู่ตรงใจที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีอะไรปรากฏอ๋อเข้าใจแล้วหลายคนพอฟังอย่างนี้เสร็จแล้วก็มโนว่างไปเลยโดยที่ยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ปฏิบัติให้เห็นจริงแล้วก็เข้ามาแล้วตอนเช้าก็เข้ามาตอนนี้ว่างยัง ตอนนี้ว่างยัง มันไม่ใช่เป็นความว่างที่เราไปสร้างมโนแบบนั้นน่ะมันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเหมือนดังตาเห็นรูปเหมือนดังตาเห็นรูปเนี่ยมันผ้าเนี่ย ผ้าที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนผ้าที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเนี่ยตาเนี่ยเห็นผ้าแล้วก็ใจอ่ะมันก็เห็นจิตเกิดดับในใจเนี่ยญาณเนี่ยใจอ่ะความรู้ของใจอ่ะที่เห็นจิตเกิดดับเหมือนดัง ตาเห็นรูปเนี่ยเขาเรียกญาณญาณเห็นจิตเกิดดับเหมือนดังตาเห็นรูปก็คือตาท่านเห็นผ้าเกิดดับพร้อมกับในใจอ่ะของท่านเห็นจิตเกิดดับเหมือนดังตาเห็นรูปก็คือเห็นผ้าเนี่ยเกิดดับ ส่วนใจเนี่ยมันเป็นความรู้ของใจที่ไม่มีอะไรปรากฏมันรู้ว่าเนี่ยอาการของใจเนี่ยเกิดดับ เกิดดับเกิดดับเกิดดับ แต่ใจอ่ะมันไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏเมื่อใจเป็นจริงไม่มีอะไรเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏตัวตนของใจอ่ะมันก็ไม่มีมันก็เลยไม่มีผู้ไปยึดถือสิ่งเกิดดับ และไม่มีตัวตนมาพยายามยึดถือใจเพราะใจมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเกิดดับมันไม่เลยไม่มีตัวตนมายึดถือใจใจมันก็เป็นใจที่ไม่มีผู้ยึดถือนั่นแหละ เขาจึงเรียกว่านิพพาน แต่เท่าที่สังเกตดู พวกท่านทั้งหลาย เนี่ย หนึ่งวุ่นวายแต่เรื่องครอบครัวส่งจิตออกนอกไปไกลตัวมากเลยเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องอะไรไม่รู้วุ่นวายตำแหน่งหน้าที่ตำแหน่งธุรกิจการงานทรัพย์สมบัติตำแหน่งแต่เรื่องโลกโลกเนี่ย มันมีแต่วุ่นวายไปหมดนะกามคุณฮะเรียกไอ้พวกกามคุณพวกไอ้โลกธรรมแปดเนี่ยมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาวุ่นวาย ทะเลาะเบาะแวงอะไรอยู่วะเนี่ยแล้วก็หนีมาอยู่วัดแล้วก็มาทุกข์ในวัดเปลี่ยนที่ทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ มาเพื่อรู้แจ้งสัจธรรม แต่มันมาเปลี่ยนที่ทุกข์ได้เฉย แล้วก็สำหรับถ้าท่านน่ะ ถ้าจะมารู้แจ้งสัจธรรมมันต้องเรียนรู้จากสัจธรรมออกจากภายใน ไม่ใช่ก้มหัวเราเนี่ย หักคอเข้าไปดูอย่างเงี้ยเอาขันธ์ห้าหลายคนเอาปฏิบัติ ทำความรู้สึกเหมือนกับก้มหัวหักคอเข้าไปดูในลิ้นปี่ตัวเองเพื่อจะดูจิตดูใจไม่ใช่มันเป็นความรู้ออกมาจากข้างในรู้ออกมาจากธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏ ญาณเห็นจิตเกิดดับเหมือนตั้งแต่รู้ไม่ใช่เอาหัวเราเนี่ยก้มดูเข้าไปในลิ้นปี่เราแล้วไปดูแต่ความว่างไม่เห็นอะไรเลยในตัวเรามีแต่ความว่างแล้วก็ยกมือ หลวงตามันว่างอย่างเดียวมันไม่คิดอะไรเลยมันว่างอย่างเดียวไม่คิดอะไรเลยแต่ไอคนที่ก้มหัวลงไปดูเนี่ยพูดจ่อยๆว่ามันว่างอย่างเดียวไม่เห็นอะไรเลย แต่มัน พูดอยู่คนเดียวแต่มันไม่เห็นตัวเองที่กำลังพูดว่าเนี่ยว่างตลอดเวลาไม่เชื่อหลวงตาดูก็ได้มันในใจเนี่ยก้มหัวดูในใจแล้วไม่เคยมีความคิดอะไรเลยแต่ไอ้คนก้มหัวดูในใจเนี่ยมันคิดปรุงแต่งตลอดกลับไม่เห็นตัวเอง เหมือนกับก้มหัวไปแล้วหัวไม่เห็นหัว เห็นแต่ข้างในตัวเนี่ยมีแต่ความว่างแต่ไม่เห็นหัวที่ก้มเข้าไปว่าคิดอยู่ตลอดอันเนี้ย ดังนั้นเนี่ยเวลาพอ เราเห็นแล้วอย่างพวกที่ไอ้กรณีที่ฟุ้งซ่านออกไปนอกตัวก็ถือว่าอันนี้มันยากที่จะพ้นทุกข์ กรณีที่สองยุ่งวุ่นวายแต่เรื่องความจะเป็นจะตายเรื่องร่างกายนี่ก็ยากที่จะพ้นทุกข์ได้ กรณีที่สามเนี่ยมันก็มายุ่งวุ่นวายแต่เรื่องจิตเนี่ย เรื่องจิตเรื่องเวทนาเนี่ยดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังวุ่นวายแต่เนี้ยจิตมันไม่มีเวลาสงบเลย เนี่ยกรณีที่สี่ก็ พวกที่มันไม่ยุ่งวุ่นวายมากในโลกไม่ตั้งกรณีสามกรณีแล้ว แต่มันก็มายุ่งวุ่นวายจะเอานิพพานจะเอานิพพานอยากจะเอาจิตดี ไม่อยากไม่ชอบจิตไม่ดีอยากจะได้จิตดีมันไม่พอใจสภาวะธรรมในปัจจุบันอยากได้นิพพานในอนาคต อยากไม่พอใจในสภาวะปัจจุบันอยากได้นิพพานก็มานั่งมีความพยาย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 าม เสร็จแล้วพอพยายามแล้วก็หลับตา พอหลับตาแล้วนิ่ง เราเห็นแล้วพอหลับตาเนี่ย ไปจับอารมณ์นิ่ง บางคนบอกไม่ได้จับอารมณ์นิ่งหลับตาก็วุ่นวายมากเลย แต่ในความวุ่นวายเนี่ยจับนิ่งอยู่ จับนิ่งจับความรู้สึกนิ่งอยู่ในความวุ่นวาย บางทีมองไม่เห็นความวุ่นวายเห็นแต่ใจนิ่ง แต่บางคนบอกว่าไม่เคยเห็นความสงบเลยแม้แต่ วินาทีเดียวมีแต่ความวุ่นวาย แต่แท้จริงอ่ะ ตัวเองอ่ะที่เห็นความวุ่นวายตัวเองนิ่งอยู่ แล้วสักพักเดียวก็นั่งหลับ คอหักหลับตะประงก ล่างคอเอียงตัวเอียงก่อนแรกตัวเองเสร็จแล้วก็คอหัก นั่งหลับหลับตื่นตื่นแบบเนี้ย เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยลืมตาฟุ้งซ่านเห็นแล้ว พอลืมตาขึ้นมาฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านหลับใหม่ พอหลับใหม่จับนิ่ง แล้วก็เอียงแล้วก็คอหักหลับ หลับลืมตา ลืมตาฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่าน แต่ แทนที่จะเห็นว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับธรรมชาติที่ไม่อาจฟุ้งซ่านได้แต่ไม่เห็นความจริงอย่างนั้นจากใจ ไม่มีญาณ ญาณเนี่ยมันไม่เห็นจิตเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดไม่ดับแต่มันมีแต่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านพอฟุ้งซ่านหลับตาหลับตาเอียงคอหัก คือลืมตา ก็มีแต่ฟุ้งซ่าน ไม่เห็น สังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดดับไม่เห็นจิตเกิดดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดาสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ ไม่เห็นความจริงอย่างนี้ออกมาจากใจไม่มีญาณ มีแต่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเสร็จแล้วนั่งหลับหลับตาพอหลับตาหลับไปจับอารมณ์นิ่ง จับอารมณ์นิ่งจับอารมณ์เฉยแล้วไม่รับรู้สิ่งที่ฟุ้งซ่านในใจ แล้วก็นั่งคอหักหลับ ไม่เห็นความจริงอันนี้เลยเราเห็นแล้วพวกท่านหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นตอนมานั่งอยู่เนี่ย เราก็เห็นพวกท่านเนี่ยมันไม่เห็นสัจธรรม ไม่เห็นสัจธรรมเรา เมื่อเช้าเราจะหยิบไมค์พูดว่าตั้งหลายคนแล้ว อย่าพูดว่าดีกว่าขี้เกียจเพราะว่าพูดเต็มตายมันก็ไม่รู้เรื่อง มานั่งหลับตาเดี๋ยวจะทำอะไรก็เดี๋ยวก็นั่งหลับตาหลับหลับเลยพอหลับตาไปจับนิ่งจับเฉยไม่รู้เรื่องเลยจับว่างจับเบาจับสบายแล้วนั่งหลับ แล้วก็เป็นมาอย่างเงี้ยหลายปีไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ว่าไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็พอลืมตามาฟุ้งซ่าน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  แล้วก็หลับตา จับนิ่งจับเฉยจับว่างแล้วก็ลืมตามาฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เห็นเลยญาณเห็นจิตเกิดดับเหมือนตาเห็นรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดายังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติเนี่ยเราก็สอนอยู่แทบทุกวันเนี่ยให้เห็นเนี่ยญาณเนี่ยเห็นจิตเกิดดับเนี่ยยังกินจิเนี่ย เหมือนโกณฑัญญะฟังธรรมธรรมจักรพระพุทธเจ้าก็เห็นว่าโอ้เนี่ยเห็นจากใจรู้ได้ใจว่าสิ่งใดที่เกิดแล้วในใจเราเนี่ยที่ไม่ดับไม่มีไอ้บ้าอีบ้าผู้รู้เนี่ยจิตผู้รู้เนี่ยแน่มันเป็นสิ่งเกิดดับไอ้ผู้รู้เนี่ยแน่เป็นสิ่งเกิดดับไม่ใช่ไปดูสิ่งเกิดดับไอ้ผู้รู้นี่แน่มันเป็นสิ่งเกิดดับ เห็นอีบ้าไอ้บ้าอยู่ตรงผู้รู้นี่แน่มันรู้อะไรในจิตเนี่ยมันรู้อะไรทุกขณะจิตมันเกิดดับแต่เราไม่ฟังเลยฟังแล้วไม่ลืมมันเลยตรงเนี้ยไม่เคยใช้เลย เราไปเอาจะไปดูสิ่งเกิดดับก็เอาตัวเราไปดูสิ่งเกิดดับไม่เห็นตัวเราเป็นสิ่งเกิดดับที่ไปดูอ่ะ เนี่ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็มานั่งทุกข์กันอย่างเงี้ยพอเราพูดจี้ใส่ ร้องไห้กลับบ้านร้องไห้ไปทะเลาะกันครอบครัวร้องไห้มาวัดพอเราพูดร้องไห้นะอาจารย์มักเลยบอกว่าเปลี่ยนที่ร้องไห้เปลี่ยนที่ทุกข์ว่ายังไงอ่ะ เอาไหนพูดกันสิแต่เนี้ยพูดความจริง ยังไงอ่ะปฏิบัติมันเปลี่ยนที่ทุกข์มาอยู่วัด เปลี่ยนที่ทุกข์ไปอยู่บ้านยังไงอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปลี่ยนที่ทุกข์ไปอยู่อเมริกาเลย เนี่ยแล้วเนี่ย มันจะเราจะหายทุกข์ไหมมันจะพ้นทุกข์ไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นนะความทุกข์มันเกิดจากใจไม่ได้ทุกข์เกิดกับสถานที่ไม่ได้เกิดจากใครมันเกิดจากใจเจ้าตัวไม่เห็นเนี่ยทุกข์ก็เกิดจากใจความพ้นทุกข์ก็เกิดจากใจกิเลสก็เกิดจากใจความพ้นกิเลสก็พ้นที่ใจเนี่ยเหมือนดอกบัวเนี่ยมันก็เกิดจากโคลนตมเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นดอกบัวสวยงามบูชาพระมันก็เกิดมาที่โคลนตมเนี่ยก็เห็นมันจากขี้โคลนตมเนี่ยเห็นจากทุกข์นี่แน่เห็นจากกิเลสนี่แน่ แล้วมันก็กลายเป็นดอกบัวที่ออกมาบูชาพระได้ไปหนีไปอยู่ที่ไหนนะหนีอยู่ที่ไหนก็พ้นทุกข์ไม่ได้หรอก เนี่ย